วันนี้มาดูกันว่าจะได้กล่อง ลายอะไรกันนะครับ ได้มา2ซอง มาลุ้นกัน ของแถมจากบล็อก 11 วีดาไนท์วีดามอนว่า คอสเอ็ก บุกเกน อันนี้จำชื่อไม่ได้ เอ๊ะ ไหนดูซิ ได้อะไร เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ เป็นอะไรเนี่ย ทำไมสีมันจืดจางจัง อ๋อ อ๋อ เป็นกล่องกระดาษ แล้วอันนี้ล่ะ ถ้าได้ซ้ำนี่ร้องเลยนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย มาสัมผัสโอ้โห เต็มเต็มตา ซ้ำ โอเค จบแค่นี้แล้วครับ มาไลฟ์แค่นี้ ทดสอบระบบ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้อัพคลิปพวกกันพาออกมาใหม่ เพราะรู้สึกช่วงนี้จะมีบางช่องที่เขาทำไวมากครับ ก็ ช่วงนี้ก็เลย เดี๋ยวจะหาอย่างอื่นทำก่อน ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไร ช่วงนี้งานเยอะ อุ้ยอุ้ย โอเคครับ ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันครับ บล็อก 12 คิดอยู่ว่าจะเปิดบล็อกดีไหม